ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน กามโภคีสิบ พวกที่สี่ควรตำหนิสามสถาน ชมหนึ่งสถาน พวกที่ห้าตำหนิสองสถาน ชมสองสถาน พวกที่หกตำหนิหนึ่งสถาน ชมสามสถาน พวกที่สี่ตำหนิสามชมหนึ่งหนา พวกที่ห้าตำหนิสองชมสองให้ พวกที่หกตำหนิหนึ่งชมสามไว้ ทำสิ่งใดให้คิดตรองครองงานไป กลุ่มที่สามแสวงหาชอบธรรม พวกที่สามตามชอบประกอบธรรม ทรัพย์ดีนำทำชอบประกอบให้ ทรัพย์ได้มาไม่ข่มขี่เป็นหนี้ใคร ทรัพย์ที่ใช้ในดีธรรม กรรมชอบมี เจ็ด พวกหนึ่งแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ไม่ทารุณข่มขี่ ได้มาแล้วไม่เลี้ยงตนให้อิ่มหนำเป็นสุข ไม่แจกจ่ายแบ่งปัน ไม่ใช้ทำความดี แสวงทรัพย์นับได้ไม่ข่มขี่ ทรัพย์ที่มีไม่ใช้ให้สุขี ไม่แจกจ่ายใช้ทรัพย์นับไม่ดี ทรัพย์ที่มีดีไม่ทำนำได้มา แปด พวกหนึ่งแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ไม่ทารุณข่มขี่ ได้มาแล้วเลี้ยงตนให้อิ่มหนำเป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายแบ่งปัน และไม่ใช้ทำความดี ทรัพย์ได้มาโดยธรรมนำ ทรัพย์ได้มาโดยธรรมหานำข่ม ทรัพย์ชื่นชมบ่มเลี้ยงเพียงสุขหา ทรัพย์ไม่แจกแบ่งปันวันญาติมา ทรัพย์ไม่หาใช้ทำในกรรมดี เก้า พวกหนึ่งแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมไม่ทารุณข่มขี่ได้มาแล้วก็เลี้ยงตนให้อิ่มหนำเป็นสุขด้วย ทั้งแจกจ่ายแบ่งปันและใช้ทำความดีด้วยแต่เขายังจิตยังสยบมัวเมายังหมกมุ่นบริโภคโภคะเหล่านั้นโดยไม่รู้เท่าทันเห็นโทษ ไม่มีปัญญาทำตนให้เป็นอิสระหลุดพ้น เป็นนายเหนือโภคทรัพย์ ทรัพย์มีมาโดยธรรมไม่นำข่ม ทรัพย์ชื่นชมบ่มเลี้ยงเพียงสุขขี ทรัพย์แจกจ่ายให้ญาติที่ขาดมี ทรัพย์ทำดีมีหมกมุ่น วุ่นในกาม